สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้โดยสารทุกท่านเข้าสู่การเดินทางด้วยช่วงเวลาแห่งความสุขกับบริษัทขนส่งจำกัดนะคะ และเพื่อเป็นความสะดวกสบายและสร้างความเพลิดเพลินตลอดระยะเวลาการเดินทางของผู้โดยสารทุกท่าน ดิฉันขออนุญาตแนะนำวิธีการใช้เบาะนวดไฟฟ้า เพื่อสร้างความเพลิดเพลิน และเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุขตลอดระยะเวลาการเดินทางสำหรับทุกท่านค่ะ การเช็คตำแหน่งที่นั่ง ท่านผู้โดยสารสามารถตรวจสอบที่นั่งของท่านได้จากหมายเลขที่ระบุอยู่บนตั๋วโดยสาร ให้ตรงกับหมายเลขที่นั่งที่ระบุไว้ข้างเบาะโดยสารค่ะ เพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง ท่านผู้โดยสารควรคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดการเดินทาง โดยท่านสามารถดึงสายรัดเข็มขัดเสียบเข้ากับตัวล็อก และเมื่อท่านต้องการปลดล็อก ก็สามารถกดปุ่มเพื่อปลดล็อกได้ในทันที การทำงานของระบบไฟฟ้าบนเก้าอี้ ท่านผู้โดยสารสามารถใช้ฟังก์ชันการทำงานต่างๆของเบาะไฟฟ้าได้บริเวณที่เท้าแขน และยังมีช่อง ยู เอส บี สำหรับเสียบชาร์จไฟอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ การทำงานของระบบไฟฟ้าบนเก้าอี้จะมีรีโมทอยู่ที่บริเวณด้านข้างที่เท้าแขน เพื่อควบคุมการทำงานต่างๆ ดังต่อไปนี้ค่ะ การปรับดันน่องกดปุ่มบนเพื่อให้ดันน่องยื่นออกมา และกดปุ่มล่างเพื่อเก็บดันน่อง การปรับเอนนอน กดปุ่มบริเวณด้านหน้าเพื่อปรับเอนนอน กดปุ่มด้านหลังเพื่อปรับพนักพิงให้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม การเรียกพนักงาน เมื่อผู้โดยสารต้องการความช่วยเหลือ สามารถกดปุ่มรูปคน แผงไฟด้านบนเหนือศีรษะก็จะทำงาน และจะมีเสียงเตือนดังขึ้นที่ห้องของพนักงานค่ะ การเปิดไฟอ่านหนังสือ กดปุ่มรูปหลอดไฟ จะเป็นการเปิดไฟอ่านหนังสือ แผงไฟด้านบนเหนือศีรษะก็จะทำงาน หากต้องการปิดผู้โดยสารก็สามารถกดซ้ำที่ปุ่มเดิมได้ค่ะ การทำงานของระบบชุดนวดถุงลม เมื่อท่านผู้โดยสารกดปุ่ม on ระบบชุดนวดถุงลมก็จะเริ่มทำงาน ถ้าหากท่านต้องการหยุดการทำงาน ให้กดปุ่ม off ซึ่งในแต่ละครั้ง ระบบชุดนวดถุงลมจะทำงาน สิบสามถึงสิบห้า นาที หากท่านต้องการเริ่มใหม่ ก็สามารถกดปุ่ม on ซ้ำได้อีกครั้งค่ะ นอกจากนั้นยังมีมือจับหลังเบาะและมีตะขอไว้สำหรับแขวนของต่างๆ ซึ่งสามารถรับน้ำหนักได้ถึง สองจุดสี่ กิโลกรัมค่ะ ส่วนด้านหลังของเบาะโดยสารยังมีถาดอาหาร พร้อมที่วางเครื่องดื่มที่สามารถพับเก็บและรับน้ำหนักได้ ห้า กิโลกรัม มีกระเป๋าตาข่ายไว้สำหรับใส่นิตยสาร และมีที่วางเท้าซึ่งสามารถปรับได้ สาม ระดับค่ะ บริษัทขนส่งจำกัด ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่ได้ให้ความไว้วางใจ เลือกใช้การเดินทางกับบริษัทขนส่งจำกัดนะคะ และเราหวังว่าโอกาสหน้าคงจะได้มีโอกาสรับใช้ในการเดินทางทุกๆการเดินทางสำหรับท่านอีก ขอให้ทุกท่านมีความสุขตลอดการเดินทางค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ